เรายิงอะไรได้วะเนี่ย โอ้เรายิงนัดเดียวมันออกเป็นสิบเลยท่านผู้ชม ฮะฮะอัปเกรดแค่สองล้านถูกมากเลยเฮ้ย มันยังไม่รู้ตัวมันยังไม่รู้ตัวเร็วๆใส่กระสุนดูดิยิงสาดออกไปนะท่านผู้ชม เรียบร้อยโอ้โหชุดเดียวแบบ เอฟ Shop ร้านเติม Robux ราคาเยี่ยมเปี่ยมคุณภาพเติมเข้าไวมากมีบริการกด game pass ทุก map มีกล่องสุ่มด้วยเริ่มต้นที่สิบบาทเท่านั้นเองของดีๆรอท่านอยู่สนใจติดต่อเพจ Facebook หรือเว็บไซต์ได้เลยลิงก์อยู่ใต้คลิป สวัสดีครับผมวันนี้ในช่อง Toner nine เด็กครับผมวันนี้อยู่ในเกม Roblox โหมด Military Tycoon นะครับผมมัน update เรือมาแล้วครับผมเรืออันนี้เป็นเรือ ชื่อว่า Battle Cruiser เออมันเป็นเรือที่แบบเขาเรียกว่าอะไรล่ะเป็นเรือลาดตระเวนนะครับผมแล้วก็มีขีปนาวุธอะไรประมาณนั้นหรือเปล่าแล้วก็มีปราการ ตอร์ปิโดอะไรเนี่ยที่มันเขียนในคำอธิบายเนี่ยโอเค เดี๋ยวเราจะกดบิวกันเลยนะครับผมมา แล้วเราจะมาดูว่ามันใช้เงินเท่าไหร่เว้ย <laughs> มาดิ ขั้นแรกขั้นแรก ร้อยเดียวก่อนนะ ห้าร้อยห้าหมื่นหนึ่งแสนหนึ่งแสนห้าสองแสนห้าห้าแสนหนึ่งล้าน โหสองล้าน สามล้านโหหมดไปเท่าไหร่เนี่ยหมดไปเจ็ดแปด เอ็ม เลยนะเฮ้ย ที่เสกเรือเป็นสีชมพูเชียว อันนี้เป็นเวอร์ชันปกตินะเดี๋ยวผมไปดูว่ามันจะอัปเกรดได้ป่ะเดี๋ยวไปดูเวอร์ชันปกติว่ามันทำอะไรได้นะครับผมนะโอเคไปเลยวู้ตอร์ปิโด ยิดเคอะไรวู้ โหมันยิงขีปนาวุธได้เลยผู้ชมอันนี้อันนี้มัน มันยิงขึ้นฟ้าหรือยิงลงน้ำมาเนี่ยสงสัยอยู่นะ แล้วก็มีปืนนะครับผมปืนนี้เราบังคับได้หรือเปล่า ปืนสี่สิบห้านัดนะครับผมนะอัตราการลั่นกระสุนระดับกลางๆนะไม่ไม่ได้ลั่นเร็วอะไรมากนะโอเค อันนี้เป็นอะไรเนี่ย อู้เดี๋ยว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 เรือจะคว่ำปะเนี่ยเราต้องขับเรือนะที่ขับเรืออยู่นี่นะครับผม เรายิงอะไรได้วะเนี่ย โอ้เรายิงนัดเดียวมันออกเป็นสิบเลยท่านผู้ชม ไอ้ไอ้ไอ้ปืนอันเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยไอ้ปืนอยู่อยู่หน้าเรือนี่ ดูเรายิงหนึ่งนัดนะครับผมท่านผู้ชมเราดูความบรรลัยได้เลยนะมันมันออกเก้านัดสิบนัดเลยนะดูหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง เฮ้ยมันออกเยอะขนาดนั้นเลยเหรอแล้วก็ไอ้ไอ้หลังไอ้หลังเรือล่ะไอ้หลังเรือกด F นะท่านผู้ชมนะเป็นตอร์ปิโดน่าจะยิงลงน้ำนะครับผมนะเห็นไหม มันจะออกเป็นเม็ดจุดๆขาวๆนะโอเค เออมันคูลดาวสักพักแหละ เนี่ยตอนนี้ผมกด F อยู่มันก็ไม่ยิงนะอันข้างหลัง แต่อันข้างหน้าเรามันจะใส่กระสุนนะความเร็วเรือเท่าไหร่วะความเร็วเรือ เดี๋ยวประมาณห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงห้าสิบสี่กิโลเมตรต่อชั่วโมง โอ้โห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  เลี้ยวยากเหลือเกิน เดี๋ยวเดี๋ยวสงสัยหน้าเรือมีอะไรอีกปะไม่มีนะเฮ้ยตรงนี้น่าจะมาตอนอัปเกรดหรือเปล่า ท่านผู้ชมดูกระสุนหน้าหน้าเรือมันดิกี่นัดดินับเอานะ <laughs> เป้งออกแบบเยอะเลยเวรกรรมแบบออกเยอะไปไหนวะ ไหนวะอัปเกรดเครื่องไหนวะเนี่ยเครื่องนี้ปะไม่ใช่เหรอ โอ้นี่ไงชิปอัปเกรดโอเคสองล้านนะครับผมนะ ฮะฮะอัปเกรดแค่สองล้านถูกมากเลยเฮ้ย ผมหมดตังไปกับลำนี้ประมาณ เก้า เอ็ม นะครับผมนะ เก้าหรือ สิบ เอ็ม มาเดี๋ยวเราจะมาดูว่ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าอัปเกรดถูกมากเฮ้ยอ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวมันมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงมั้ยเนี่ย ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยว รู้สึกว่ามันจะมีสมอด้วยนะท่านผู้ชมในเรือคันนี้ ไม่รู้ว่าเรือลำอื่นมันมีสมอหรือเปล่าวะเอ้ยเดี๋ยวเราไปดูว่ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า ทำไมมันอัปเกรดแล้วมันไม่รู้สึกว่ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยวะ อ๋อมันจะมีปืนอันนี้สองอันท่านผู้ชมถ้าถ้าอัปเกรดนะเนี่ยมีปืนหลังเรือสองอันยิดเค ดูดิ นี่ไง เอาไว้ยิงนะให้ให้เพื่อนมายิงช่วยได้อะไรประมาณนั้น ตรงนี้ล่ะ ตรงนี้ก็เออใช่ใช่มันจะนั่งได้สองที่โอเค ผมนึกว่าหน้าเรือมันจะมีอะไรอีกที่หนึ่งตรงเนี้ยไม่ใช่นี่หว่า โอ้โหเสียดาย แต่ปืนอันนี้ก็เหมือนเดิมนะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งไปลองขับดูก่อนโอเคมาแล้วขึ้นเรือเรียบร้อย แต่ปืนหน้าเรือก็เท่าเดิมนะดูดีความโหดของมันปืนหน้าเรือ <laughs> มีใคร รบทางน้ำหรือเปล่าช่วงเนี้ยเห็นแต่เขาฮิตฮิตรบทางอากาศกันนะครับผมนะเพราะว่าเครื่องบินมันพลิ้วกว่าเรือนะครับผมนะถ้าถ้าจะเอาเครื่องบินไปสู้กับเรือนี่น่าจะยากอยู่นะ ดูผมจะเอาตอร์ปิโดยิงโอ้โหชุดชุดเดียวสะพานเกือบแตกท่านผู้ชม ยิงขีปนาวุธลงน้ำดิ นี่ยิงลงน้ำแต่ไม่มีใครรบทางน้ำหรอกนะท่านผู้ชมหายากมากคนรบทางน้ำโอ้โหยิงชุดเดียวแบบสะพานเกือบแตกเลยนะเมื่อกี้นี่ ความแรงมันโคตรแรงเลยนะผมอะโอ้โห เรือก็จะประมาณนี้นะครับผมก็ใหญ่อยู่แต่ยังไม่ใหญ่เท่า BATTLESHIP เว้ยเออ มีเสาอากาศมีสมอข้างๆมันปล่อยสมอได้ปะวะไม่ได้นะ <laughs> กด G กด G กดอะไรไม่ได้ มาเดี๋ยวเรามาทดสอบกับชาวบ้านเขาดีกว่าว่า มันจะเป็นยังไงผมจะลองยิงเรือยิง banana boat คันเนี้ยนะสปีดโบ๊ทคันเนี้ย ว่ามันจะแหลกสลายไหมทีเดียวนะบอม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 เรียบร้อยแตกแต่คันนี้มันบางๆนะ <laughs> เดี๋ยวหาอะไรหนุกๆแป๊บหนึ่ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครเนี่ยใครเนี่ยกำลังเสกอะไรเอ่ย ดูท่านผู้ชมผมจะเอาฆ่าคนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง มันยังไม่รู้ตัวมันยังไม่รู้ตัวเร็วๆจะใส่กระสุนดูดิยิงสาดออกไปนะท่านผู้ชม เรียบร้อยโอ้โหชุดเดียวแบบมันจะ ยิงแบบอืมโคตรโหดเดี๋ยวเดี๋ยว มีเครื่องบินอะไรทางนั้นผมต้องมาทำลายให้หมด อำนาจเรือเรือใหม่เป็นไงล่ะ <laughs> เจอดี Battle Cruiser เองไม่รู้อะไรซะแล้ว เฮ้ยมันจะออกมาจากฐานทัพมันท่านผู้ชม เดี๋ยวผมยิงบริการมันดีกว่า นี่บริการไม่เหลือ โอ้โห ไปตั้งแต่ดอกแรกยัดเค โอ้โหท่านผู้ชมมันหาเหยื่อยากมากเลย <laughs> โอเคแล้วก็ผมก็เข้ามาเล่นกันได้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอนับนี่ก่อนมันเท่าไหร่วะสี่สามเจ็ด เจ็ดสิบสี่ยี่สิบเอ็ดนัดเย็ดเคปืนตรงนี้ยี่สิบเอ็ดนัดนะเว้ยเนี่ย ใช่ไหมสี่สามสี่สามสี่สามเป็นเจ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกเลขถูกป่าวะ <laughs> โอเคนะครับผมนะก็ มันจะมีตอร์ปิโดนะครับผมไปยิงในน้ำสามนัด แล้วก็มีปืนแท่นแท่นยิงสี่สิบห้านัดสองที่นะครับผมแล้วก็มี มีนิวเคลียร์เขาเรียกอะไร nuclear bomb หน้าเรือนี่อีกยี่สิบเอ็ดนัดนะแบบแต่มันยิงได้ทีเดียวนะแต่มันออกเป็นสิบเป็นยี่สิบนัดเลยนะ โคตรแรงเลยนะโอเค กับเรือ Battle Cruiser ของเรานะครับผมเป็นเรือประจันบานเรือสำรวจอะไรประมาณนั้นนะครับผมนะโอเคนะครับผมโอ้ขึ้นมาบนนี้ทำไมวะ โอเคนะครับผมวันนี้ก็ขอจบคลิปไปเท่านี้นะครับผมถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมกับเรือลำนี้นะที่เพิ่ง update มาใหม่นะก็ราคาถูกเลย แต่ผมแนะนำว่าถ้าใครยังไม่จำเป็นอย่าเพิ่งซื้อนะครับผม เพราะว่ามันไม่ได้แบบมีอะไรที่หวือหวามากนะครับผมแต่มีทีเด็ดก็ตรงหน้าเรือนี่แหละโอเค ที่เป็นไม่ที่ไม่เหมือนใครนะครับผมนะโอเคนะครับผมบ๊ายบายนะครับผมไปแล้วครับ